ก็กลับมาพบกับสรุปนะครับกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราสรุปลาวจีนไปแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการสรุปประเทศสุดท้ายคือเวียดนามนะครับ เวียดนามจะฟรีวีซ่านะครับสำหรับคนไทยเนี่ย30 วันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็จอบผ่านได้เลยนะครับตามรูปที่เราจะขึ้นไว้ให้ดูเนี่ยนะครับเป็นของปี 2020 นะครับ ซึ่งคาดว่าหลังจากหมดจากโควิดแล้วเนี่ยก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ยก็คงจะเหมือนเดิมแต่ถ้าไปไกลหน่อยพวกญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเช็คใหม่นะครับเพราะว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยมาตรการ ต่างๆมันเปลี่ยนไปนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านวีซ่าว่าอาจจะต้องยื่นขอได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น ราคาที่พักในเวียดนามนะครับราคาที่พักในเวียดนามเนี่ยก็จะเฉลี่ยพอๆกันหมดตลอดทั้งทริปเราก็จะอยู่ที่ประมาณ350 บาทถึง400 บาทเนี่ยนะครับ ก็พอๆกันตลอดทั้งทริปเลยทั้ง ลาวจีนเวียดนามเนี่ยพอๆกันหมด นะครับไม่แตกต่างกัน ส่วนต่อมาก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับ ทางตอนเหนือของเวียดนามเนี่ยนะครับตามที่เราได้ขึ้นรูปไว้ให้ดูเลยนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างเย็นนะครับแตกต่างจากทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับ ถ้าเราดู จากแผนที่เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าทางด้านทิศเหนือของเวียดนามเนี่ยเขาอยู่สูงกว่า เชียงรายบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นอากาศก็ จะเย็นกว่าเป็นธรรมดานะครับส่วนด้านใต้ๆเนี่ยกลางจนถึงใต้เนี่ยก็ อากาศจะคล้ายคลึงกับประเทศไทยละนะครับก็คือไม่ต่างกันเราก็ดูช่วงเวลาที่เหมาะสมตามรูปนะครับอุณหภูมิ หน้าฝนหน้าร้อนอะไรเงี้ยนะครับก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะไปช่วงไหน อย่างที่เราไปเนี่ยซาปา ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับก็จะมีหิมะตกนะครับในบางปีนะต้องบอกในบางปีถ้าใครยังไม่เคยเจอหิมะแล้วอยากจะสัมผัสเนี่ยก็ ช่วงปีใหม่นะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นที่สุดของเขานะครับลงไปเลขหลักเดียว ถ้าถามว่าในเวียดนามเนี่ยขี่ยากไหมผมต้องบอกว่า ค่อนข้างชันนะครับในลาวกับเวียดนามจะคล้ายๆกันก็คือเวลาตัดผ่านภูเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามจะข้ามให้ได้ลูกเนี่ยคือตัดมันทื่อๆขึ้นไปเลยนะครับข้ามเพราะฉะนั้นความชันเนี่ยมันก็จะเยอะ บางทีเนี่ยขึ้นไปถึง 20% นะครับขี่กันปกติเนี่ย 8% เนี่ยก็แทบจะจูงเข็นกันแล้วอันนี้ก็คือ ค่อนข้างชันนะครับในรูทที่ขี่กันเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวไปนะครับพักอะไรให้ดีเพราะมันต้องเผื่อเวลาด้วยในเส้นทางเวียดนามนะครับซึ่ง จีนเนี่ยจะ Slope ของเขาหรือความชันของเขาเนี่ย100 เมตรเนี่ยจะ 1% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะอาจจะขี่ไกลกว่าคือซิกแซกไปซิกแซกมาเลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าขี่ได้ แต่ในเวียดนามกับลาวเนี่ย ชันเลยพูดง่ายๆเหมือนบ้านเราก็คือตัดเอาข้ามเขาอย่างเดียวนะครับ เน้นรถยนต์นะครับไม่ได้เน้นที่จักรยานขี่นะครับ ต่อมาก็คือร้านซ่อมจักรยานนะครับสำหรับรูทที่เราขี่เนี่ย ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปเนี่ยต้องครบนะครับทั้ง เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับสิ่งที่เราเอาไปเนาะ ก็คือตามนี้เลยนะครับยางในอย่างน้อย2เส้นแล้วก็มี ชุดปะยางนอกนะครับอันนี้ต้องบอกชุดปะยางนอกนี่แล้วแต่บุคคลเลยนะครับแต่ผมติดเผื่อไปชุดหนึ่งเผื่อว่ามันเจอน็อตอะไรที่มัน สกรูอะไรเงี้ยที่มันใหญ่อะไรเงี้ยก็จะปะเอานะครับส่วนยางในก็2เส้นนะครับถ้าแตก แผลใหญ่ก็ ทิ้งนะครับหาซื้อใหม่เป็นธรรมดานะครับของการเดินทาง ส่วน ร้านซ่อมมีไหมนะครับมีนะครับแต่รูทเนี้ยเราไม่ได้ขี่ผ่านเลยนะครับ ถ้าเช็คแล้วเนี่ยร้านที่ใกล้ที่สุดของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ฮานอยซึ่งมันไปอีกเป็นร้อยๆกิโลนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่เลือกที่จะไปนะครับเราก็เลือกขี่ตามรูทที่เราดีไซน์ไว้เพราะฉะนั้นเส้นที่ผมขี่กันทั้งหมดเนี่ยไม่มีร้านซ่อมนะครับแต่ร้านที่จักรยานที่พอมียางในขายแบบบ้านๆเนี่ยพอมีอยู่ นะครับก็ยังดีกว่าไม่มีให้ใช้แต่อาจจะไม่ตรงเบอร์นะครับก็ต้องใส่กันถ้ามันจำเป็นจริงๆ ต่อมาการขนส่งนะครับ ก็คือรถบัสอะไรที่จะนั่งทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นบัสเล็กนะครับสำหรับรูทที่ จังหวัดต่อจังหวัดนะครับหรือไม่ใช่ทางหลักอย่างเช่น เทียบง่ายๆคือเหมือนกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหาดใหญ่อย่างเงี้ยจะเป็นบัสใหญ่แต่ถ้าไปเมืองรองอย่างของเราอย่างเงี้ย ก็จะเป็นบัสเล็กนะครับซึ่งบัสเล็กก็จะมีปัญหาว่า รถเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่บนหลังคาทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเชือกนะครับคุณจะต้องติดเชือกไปด้วยนะครับเพราะมันจะต้องโดนแบกอยู่บนหลังคาเนี่ยเพราะว่าทางรถบัสที่มีอยู่เนี่ยบางทีเชือกเขาไม่พอนะครับเพราะว่าเขาใช้มัดสัมภาระของเขาพอเขาเจอจักรยานของเราเข้าไปเนี่ยมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเราก็ต้องมีจักรยาน อย่างเชือกที่ผมขึ้นรูปไว้ให้ดูเนี่ยนะครับก็คือ เป็นเหมือนเชือกพาราคอตนะครับประมาณขนาด ดินสอเนี่ยนะครับ ก็คือรับแรงตึง นะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับรับน้ำหนักได้มากนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7-10 เมตรนะครับก็คือเชือกตากผ้าเนี่ยนะครับพอเสร็จปุ๊บพอไม่ได้ใช้ตากผ้าปุ๊บพอขึ้นหลังคารถบัสปุ๊บเราก็ เอามาผูกจักรยานนะครับ 2 in 1 ไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็แพ็คใส่ถุงเก็บนะครับไว้ในกระเป๋า ก็อันนี้ต้องติดไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาเขาผูกหรืออะไรปุ๊บเนี่ยมันไม่แน่นพอนะครับเดี๋ยวมันจะร่วงลงมานะครับจักรยานแล้วก็ต้องระวังว่าเวลา ทุกครั้งที่ขึ้นไปโหลดบนหลังคาเนี่ยคุณจะต้องขึ้นไป recheck ด้วยนะครับปีนขึ้นไปเองเลยนะครับ ถ้าทำได้นะครับแล้วก็ผูกมัดแล้วก็หงายฝั่งชุดเกียร์เนี่ยขึ้นทุกครั้งนะครับแล้วก็ต้องระวังด้วยจะมีสินค้าอย่างอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะผักหรือลังอะไรเงี้ยมาทับระบบเกียร์ของคุณนะครับเพราะมันก็เราเคยโดนกันมาแล้วนะครับทำให้ dropout หลังที่ยึดตีนผีเนี่ยมันงอนะครับ ต้องมานั่งดัดกะกะเอานะครับกลางทางอันนี้ก็เป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนะเป็นปกติเกียร์เนี่ยมีโอกาสเคลื่อนได้นะครับต่อมาแผนที่จำเป็นไหมนะครับแผนที่กระดาษเนี่ยก็ยังสำหรับผมยังถือว่ายังต้องมีอยู่นะครับเพราะว่าเราออกนอกเส้นทางบ่อยนะครับส่วนใครที่กำหนดรูท ไว้แล้วนะครับแล้วก็มีวันที่ไม่ใช่เยอะเนี่ย อาจจะใช้แผนที่ใน Map.me หรือ Map Factory นะครับในแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยอีก 3-4 อันเนี่ย ก็คือโหลดไปเลยคุณก็ไม่ต้องซื้อแผนที่เพราะแผนที่เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับตก 300-400 บาทนะครับต่อเล่มนะครับตามที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยเฉพาะค่าแผนที่นี่ก็ไป 700-800 ละ ก็คือทำการบ้านเรื่องแผนที่ในอินเทอร์เน็ตให้ดีนะครับแล้วก็ save เข้าไว้ในมือถือนะครับ เรื่องต่อมาคือผู้คนนะครับถ้าคุณ ต้องการรู้ว่า ผู้คนเวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะครับดราม่าไหมเอางี้ดีกว่าก็คือไม่นะครับตลอดการเดินทางของเราเนี่ยคนเวียดนามก็เหมือนบ้านเราอะนะครับถ้าอยู่ข้างนอกเขตชนบทเนี่ยก็ ใสๆเหมือนกันเหมือนบ้านเรานะครับแต่ถ้าคุณเข้าไปในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอย่างซาปาหรือในตัวเมืองอย่างฮานอยเนี่ยซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธรรมดานะครับเมืองไทยก็เป็นเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีธุรกิจการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยผู้คนก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับอัธยาศัยดีครับส่วนที่เราขี่กันเนี่ยคือเวียดนามเหนือนะครับ เกือบสุดแล้วนะครับก็คือซาปาเนี่ยก็เหมือนแถบบ้านภาคเหนือของเราก็คือเชียงใหม่นะครับก็คือผู้คนนิสัยดีนะครับพอพูดไทยได้บ้างนะครับก็คือหลังจากมีการแบ่งแยกดินแดนแล้วหรืออะไรเงี้ยครับตามประวัติศาสตร์ก็ลองหาอ่านดูกันได้นะครับในอินเทอร์เน็ตมีเยอะนะครับเรื่องต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับอันนี้เหมือนกันทุกประเทศนะครับเวลาผ่านด่านนะครับ แกะไม้นะครับแกะไฟแกะ ทุกอย่างนะครับที่มันปลดเร็วเนี่ยออกเก็บพกติดตัว เสมอนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมทำทัวร์จักรยานนะครับขี่ข้ามประเทศเนี่ยผมเจอ เด็ก หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าบอกเลยก็คือด่านของอรัญญประเทศเนี่ยนะครับโรงเกลือเนี่ย ไม่ถึง5นาทีนะครับไฟกระติกน้ำอะไรเนี่ยไม้เนี่ยหายนะครับของในกลุ่มเนี่ยไปกัน30กว่าคันเนี่ยโดนแกะนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามาเนี่ยเร็วมากนะครับพวกนี้ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านด่านหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะขึ้นไปสแตมป์เพื่อจะขอผ่านเนี่ยแกะออกให้หมด ไม่งั้นกลับมาเนี่ยหมดนะไม่เหลือ นะฮะ ถ้าไป2คนก็โอเคคือคนหนึ่งเฝ้าไว้แต่ก็ถอดออกใส่กระเป๋าแล้วก็เดินผ่านด่านไปก่อนนะครับพยายามดูแลรถตัวเองให้ดีล็อกให้ดี เพราะว่าวิ่งตามกันไม่ทันเลยครับถ้า เขาจะขี่นะครับ ก็ ล็อก2ชั้นนะครับถ้าใครใช้ระบบหลักอานที่ปลดเร็วเนี่ยเบาะเนี่ยก็ควรจะมีสลิงขึงไว้ด้วยนะครับ ล็อกไว้ล็อกเบาะไว้นะครับไม่ให้ปลดแล้วก็กระชากเบาะไปได้ไม่งั้น เป็นเรื่องแน่ครับไม่มีเบาะนี่ยืนขี่ตลอดทางนะครับแล้วก็หาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะครับระหว่างกลางทางเนี่ยพวกหลักอานพวกเบาะเนี่ย คำถามที่ถามกันเข้ามาอันต่อมาก็คือเวียดนามเนี่ยแพงหรือถูกกว่าไทยนะครับค่าครองชีพก็ต้องบอกว่าถูกกว่าไทยนะครับเวียดนาม ถูกกว่านิดหน่อยนะครับประมาณ 10-15% นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ในบางครั้งก็อาจจะ20เพราะว่าเรื่องอาหารการกินอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับส่วนค่าที่พักเนี่ยพอๆกันเท่าๆกันไม่ต่างนะครับคุณก็จะไป save เรื่องอาหารการกินได้เพราะว่า จ่ายถูกกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้ปริมาณที่พอๆกับเมืองไทยเนี่ยครับไม่ต่างกันส่วนเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำกาแฟอะไรก็พอๆกันนะครับตีแล้วเอาตีง่ายๆว่าตีเท่าเมืองไทยดีกว่าถ้าคุณกินเมืองไทยเท่าไหร่เวียดนามก็เท่านั้นมันจะ ได้ง่ายกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่เวียดนามเนี่ยจะต่ำลงมาหน่อยต่ำกว่าจีนหน่อยนะครับก็คือ น่าจะอยู่ที่ต่อวันเนี่ยไม่เกิน700บาทนะครับถ้าอันนี้คือรวมที่พักแต่ถ้าคุณกางเต็นท์ได้เนี่ย ก็ save วันนั้นไปนะครับก็คือค่าที่พัก ก็ทำให้คุณ มีเงินมาโปะในวันรุ่งขึ้นเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้ save งบไป ส่วนต่อมาก็คือมีคำถามว่าถ้าไปเป็นกลุ่มเนี่ยได้ไหมก็บอกไปได้นะครับ ไปได้แต่ว่าต้องระวังเรื่องเวลาคุณซื้อตั๋วรถเนี่ยครับมันอาจจะเอาจักรยานขึ้นไม่หมดนะครับหรือตั๋วไม่พอที่นั่งไม่พออันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย ถ้าไปให้ดีที่สุดเนี่ยก็ไม่น่าเกิน3คนนะครับเพราะห้องเนี่ยอาจจะต้องมีคนนึงละนอนพื้นนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องโดนแน่นอนนะครับก็จะ save ค่าห้องลงมานะครับยิ่งหารเยอะก็ยิ่งถูกลงนะครับถ้าไปคนเดียวเนี่ยก็โดนค่าห้องเต็มๆ300-400ถ้า2คนเนี่ยกำลังดีสุดแล้วนะครับสำหรับการขี่นะครับในทุกประเทศนะ2คนเวียดนามเนี่ยเหมาะสำหรับใครก็คือเหมาะสำหรับคนที่มี budget หรือเงินในการออกทริปเนี่ยไม่เยอะ นะครับ คือหยุดช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยมีเวลาไม่มากแล้วก็เงินไม่มากเนี่ยก็ไปได้แน่นอนนะครับก็คือการชิปรถข้ามเลยนะครับคือ ลองดูนะครับมันมีการเดินทางหลายรูปแบบทั้งรถบัสทั้งเครื่องบินนะครับจะไปลงเวียดนามและขี่กลับไทยก็ได้ถ้าเวลาน้อยนะครับอยากขี่ในช่วง ภาคเหนือเนี่ยนะครับของเวียดนามก็คือสวยนะครับแล้วก็ ค่อยๆขี่กลับไทยนะครับอย่างนี้ก็ได้บินไปแต่ว่าขากลับก็นั่งรถก็ save ลงมาหน่อยในเวียดนามนะครับจะหาแบงค์ยากนะครับเพราะเราไม่ได้ขี่ผ่านเมืองหลักๆของเขาพวกเหมือนกับเวดานังออยฮันโฮจิมินห์ฮานอยอย่างเงี้ยเราไม่ได้เข้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาเมืองรองเนี่ยปัญหาคือเงินเวลาหมดแล้วหาตู้กดไม่ได้สิ่งที่ทำได้ในเวียดนามนะครับทั้งประเทศเลยนะที่ผมเดินทางมาเกือบหมดแล้วเนี่ยเหลืออันเดียวคือโฮจิมินห์ที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยคือเข้าร้านทองนะครับ คุณสามารถแลกเงิน ดองเนี่ยนะครับกับร้านทองได้แต่คุณต้องเช็ค rate ก่อนนะครับแต่มันก็พูดง่ายๆว่าผีถึงป่าช้านะครับ ถ้าไม่แลกก็ไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจอาจจะได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่ดีแต่แลกได้แน่นอนตามร้านทองนะครับ ทั้งประเทศเวียดนามเลยส่วนใหญ่จะมีนะครับทุกเมืองร้านทองนะครับที่ เมืองที่ใหญ่สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเมืองหลักนะครับก็คือเวลาคุณผ่านไปเนี่ยก็ ลองดูเขาให้รับแลกนะครับส่วนตู้กดเงินเนี่ย ก็ได้บางแบงก์ก็ต้องดูที่มันมีโลโก้วีซ่ากับมาสเตอร์นะครับคุณถึงจะใช้บัตร ATM เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยกดได้แนะนำสำหรับผู้ที่จะเริ่มเดินทางออกต่างประเทศนะครับ ถ้าหมดโควิดแล้วเนี่ยควร จะทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เนี่ยนะครับแนะนำให้ทำแบบ10ปีนะครับเพราะของเก่าที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันเป็นพาสปอร์ต5ปีมันจะมีผลยังไงบ้างก็คือถ้าเป็นพาสปอร์ต10ปีเนี่ยคุณไม่ต้องกลับไปทำใหม่เพราะตอนนี้ เขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับรัฐบาลว่า10ปีเนี่ยราคา 1,500 ปกติเนี่ยเราก็5ปีเนี่ยเราก็จะอยู่ประมาณพันนิดๆแล้วนะครับอันนี้10ปีมันก็ถูกกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเดินทางแล้วมีการสแตมป์ผ่านประเทศเยอะๆเนี่ยมันก็หมายถึงเครดิตของคุณนะครับ เวลาเขาเปิดดูเนี่ยตม.เปิดดูเนี่ย อ๋อเคยผ่านมาเยอะแล้วมันไม่หนีเข้าเมืองหรอกอันนี้ก็เป็นเครดิตอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณเดินผ่านมาแล้วหลายประเทศมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวจริงเวลาคุณไปขอวีซ่าของประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็จะดูอ๋อเป็นคนน่าเชื่อถือนะเคยเดินทาง ผ่านมาแล้วเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะหลบหนีเข้าเมืองอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ตม.ของทุกประเทศเขาดูด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น ปัญหาที่คาดไม่ถึงต่างๆเวลาคุณขี่ไปเนี่ยนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับเพื่อ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับการขี่ทัวริ่งนะครับใช้ได้ทั้งในไทยและต่างประเทศและก็ทุกประเทศนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเจอแน่นอนนะครับ แล้วคุณจะรับมือกับมันยังไงอันนี้ก็ เดี๋ยวว่ากันนะครับในคลิปต่อไป สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์นะครับและกดติดตามนะครับ ช่องของเราด้วยนะครับ เราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ